สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เจอกันในคลิปที่ 2 ของฮานอยวันเสาร์ที่ 4 นะครับ ตุลาคม 2568 นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายของเรานะครับพี่ๆเนาะก็เมื่อวานผมให้ 1 กับ 1 กับ 3 นะครับพี่ๆ1ไม่มานะครับเมื่อวานเนาะ1ไม่มานะครับฮานอยพิเศษนะครับ 37427 นะครับของเราในตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆเนาะตัวเจาะไม่มานะครับ ท่านใดที่จับวินตารางเนาะเข้าไปที่ 27 นะครับวันนี้มาสายจับวินนะครับ เน้น 17 เนาะเข้ามา 27 นะครับ ปกติ 109 กับ 45 นะครับ รอบนี้หลุดไป VIP นะครับ 03275 นะครับ รอบนี้ท่านใดเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 32 ตรงๆ เน้นๆ นะครับเนาะสายจับวินก็นี่เลยนะครับ ก็ยังดีที่มาในรอบสุดท้ายนะครับพี่ๆแนวทางเกือบหลุดเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนในวันที่ 4 นะครับ เสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 วันนี้ขอให้ปังๆทุกท่านนะครับ วันนี้ให้ไปที่เลข 0 เลข 6 เลข 8 เลข 5 เลข 1 เลข 1 ปิดท้ายด้วยเลข 3 นะครับผม สายวิ่งนะครับ สายวิ่งวันนี้ผมเขียนผิดนะครับ จะไปรูดอย่างเดียวเลยเนาะขอโทษด้วยนะครับ สายวิ่งวันนี้ผมให้วิ่ง วันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลข 5 นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยวันนี้ให้ไปที่เลข 0 เนาะ51 53 56 58 01 03 06 08 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 0 5 1 5 0 8 นะครับ 08 51 51 58 03 นะครับเราเด่นตารางจะเป็นที่เลข 0 แล้วก็เลข 5 นะครับสำหรับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมแนวทางในวันนี้ขอให้รับโชคกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ